ทุกคนเราอยู่ที่มะม่วงป่า มะม่วงป่าฮิลไซด์รีสอร์ททุกคนดูดิ เนี่ยปลาเยอะมาก นะครับ ก็จะมีที่พัก 3-4 แบบ 3-4 โซนทุกคน นะครับเลิศมาก ปกคลุมด้วยไม้ธรรมชาติดูสิ ต้นไม้เยอะมากเลยนะ สวย อ่ะเดี๋ยวก็เก็บบัวไปก่อน เก็บสายบัว ปลาเยอะ นะครับ โซนนั้น น่า จะได้เห็น วิวกว้างหน่อยใช่ไหมครับ ข้างล่างก็จะมี เขาเรียกว่าอะไร โซนที่เป็นแบบ นักเดินทางที่เป็นเซลล์พนักงานขายที่แบบมาต่างจังหวัดบ่อยๆ ก็จะอยู่โซนด้านนู้น แล้วก็ถัดขึ้นมาก็จะเป็นห้องอีกเรทหนึ่ง แล้วก็โซนที่เราพักก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง แล้วก็โซนสูงหน่อยจะเป็น เรียบติดกับบึงเลยนะฮะ สวยมากมีสระว่ายน้ำอย่างคลิป EP ต่างๆ ที่เราถ่ายลงไปฝากทุกคนติดตามทุก EP ได้ยิ่งดี แต่เราอยากจะอวดจดหมายเหตุเมืองตาคลีรวมประวัติ ที่มาของอำเภอความเป็นมาของอำเภอตาคลี เมืองตำนาน <coughs> พระสัง นะครับ พระดังสามอาจารย์ อ๋อ นี่ครับ อันนี้เล่มที่3แล้วเนาะ เราดูเล่มที่1 2ไปใน EP ที่แล้วลองไป ตามดูได้นะครับทุกคน นี่ครับ จะเป็น นี่ลำดับเหตุการณ์ มีค่ามากเลยนะเล่มนี้น่าสนใจมีเวลาต้องหามาเป็นเจ้าของ ภูคา นะครับ 2527ไหนดูสิ อ๋อ เดี๋ยวก่อนนะครับทุกคน 2532 ไฟไหม้ใหญ่ตลาดตาคลีครั้งที่ 4 บริเวณริมอาคารริมถนนพหลโยธินหน้าวัดหัวเขา <coughs> กิ่งตำบลตาคลีขึ้นเป็นกิ่งอำเภอตาคลี 2532 เกิดพายุไต้ฝุ่นเกถล่มภาคใต้ อ๋อเหรอ 2532 อ๋อ เปิดโรงพยาบาลเอกชนแพทย์ช่องแคตาคลี แล้ว35ล่ะ นะครับ เริ่มก่อสร้างอุโบสถวัดพรหมนิมิตรวัดหลังเขา อ๋อ วัดพรหมนิมิตรวัดหลังเขา อันนี้วัดชอนเจริญธรรมพระพุทธรูปปางประทานพรที่จังหวัด นครสวรรค์อำเภอตาคลีแห่งนี้ นี่ก็จะมีเป็นเรียงลำดับ นะครับ เริ่มดำเนินการก่อสร้างรถไฟรางคู่ลพบุรีนครสวรรค์ ปี 2562 โอ้โห 62 มีพระราชพิธีบรมราชาภิเษก ในหลวงร.10ทุกคน อ่ะ เล่มนี้ก็จะเป็นภาพรวมนะครับอันที่3แล้วก็เล่มที่1ย้อนกลับดูอีกครั้งหนึ่งสำหรับ ช่องนี้เรายังไม่ได้ลงของเล่มที่1ใช่ไหมครับ ก็จะรวม บรรยากาศชุมชน เนี่ยดูทุกคน ที่หนองโพอำเภอตาคลี คูเมืองโบราณทุกคนอ๋อมีคูเมืองโบราณ นะครับ นี่พิพิธภัณฑ์จันเสนทุกคนเมืองโบราณ เป็นยุคทวาราวดี อ๋อ เตือนว่าจะเมมเต็มอีกแล้ว นะครับให้ดู บางส่วนนะครับ ต้องมีเวลานอนดูเปิดดูแอร์เย็นๆดูทีวีนี่กองบิน4สนามกอล์ฟทุกคน นี่ฐานบิน4ยุคสงครามเวียดนาม ตาคลีจะดังมากในเรื่องของมี GI ทหาร มาตั้งฐานทัพ ทุกคนวิวสวยมากชอบมาก ข้างบนก็จะเป็นเรดาร์ตรวจจับ นะครับ ความเป็น สภาพอากาศเพื่อจะทำฝนเทียมนะครับทุกคน ห้องสมุดประชาชนเราเดินผ่านมาตอนที่มาเช็คอินนะครับจะผ่าน ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับประเทศแต่ทุกคนนี่คือบุคคล อาจจะเป็นชาวตาคลีนะเป็นบุคคลที่ภูมิใจ ได้รับรางวัลต่างๆทุกคน นะครับ ครูเอื้อ ผู้แต่งเพลงประจำอำเภอตาคลี นะครับ ลงวงสวรรค์ เคยได้ยินไหม นี่ที่ห้องทานอาหารเช้า ก็จะมีแนว มีเรือจำลองนะครับทุกคน ชเวงเรือโบราณเป็นสินค้าโอท็อป ในเมืองจำได้ไหมที่เราถ่ายใน EP มาวันแรกอ่ะ ก็จะเจอโรงภาพยนตร์แบบ stand alone โรงหนังสมัยเก่า ยุคหนังไทยเจริญรุ่งเรืองมากตอนนั้น อ๋อศาลเจ้าพ่อนาคราชที่จันเสนทุกคนเนี่ย แต่ที่ตาคลีตรงนี้จะมีแถวในรถไฟใกล้ๆกันก็จะเป็น ศาลเจ้าแม่ทับทิม นี่นะครับทุกคน อ๋อใหญ่อันดับ3เหรอครับมีพื้นที่ใหญ่เป็นอันดับ3ของจังหวัดนครสวรรค์เหรอฮะ เห็นบางตำราบอกว่าอันดับ2นะครับ ในหลวงร.9เสด็จ พระราชดำเนินมาที่ตาคลี4ครั้ง นี่ครับทุกคนเดี๋ยว จ้านี่ทุกคน หนุมานอยู่ตรงนี้หนุมานจะตัวสีขาวจะมีขนเพชร มีใส่ตุ้มหูด้วยนะบางทีอ่ะ นะครับเป็นรูปพระพาย ตรงนี้เราต้องวางเก็บไว้ตรงนี้ทุกคนเวลาใครมาที่นี่ สามารถมาอ่านตรงนี้ได้เลยทุกคน และตอกย้ำอีกทีหนึ่งความเป็นมะม่วงป่า นี่ครับต้นตรงนี้เลยต้นมะม่วงป่า ต้นกำเนิดนะครับของที่นี่ เจอกันคลิปหน้าครับเดี๋ยวเลี้ยวซ้ายเราจะไปวัดเนาะจะไปวัดศรีวังคางจะไปดูว่าหน้าตาเป็นยังไงคนที่มาตาคลีแล้วถ้าเกิดมาพักที่นี่ก็ถือโอกาสทำบุญด้วยนะคะใกล้ๆกันแล้วก็เลี้ยวขวาออกไปกินแกงใต้อร่อยมากทุกคนร้าน นายหัวครัวปักใต้เราไปมาแล้ว รสมาก โอเคเนาะ เจอกันคลิปหน้าครับ นี่ฮะ บรรยากาศตอนเช้าก็จะมาทานข้าวในนี้